มันก็ร้องไห้นะ
ค่ะ
อืม
เมื่อวานก็อยากตายอีกแล้วนะ
อ่า
อยู่
ง่ายๆเลยลูกค้าตามมาทวงหนี้ช็อกนิดนึงแต่กรณีเดียวที่แอนนาจะไม่ใช้หนี้คือแอนนาตายค่ะค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะหลัง
หนองไหลค่ะเนี่ยถ้าเปิดมาปุ๊บหนองก็ไหลเลยค่ะ
มีอาการติดเชื้อ
ติดเชื้อค่ะเพราะว่าอันนี้ติดเชื้อไม่ใช่จะติดจากดีอาร์คลินิกนะฮะ
ค่ะ
อ่า
บอกก่อนว่าแอนนาเนี่ยนะฮะใช้เป็นมีดโกนที่เป็นมีดโกนที่เป็นสนิม
ค่ะ
อืม
แล้วโกนระบาดแล้วปรากฏว่าสนิมอ่ะมันก็เข้าไปใน
อ่า
ในแผล
หน้าในแผลแล้วคราวนี้ค่ะก่อนหน้านั้นนะเรามีการแก้คางแล้วซึ่งคุณหมอก็บอกเราว่าให้ระวังเรื่องแผลให้ดีว่า
อืม
ค่ะ
อย่าติดเชื้อคราวนี้พอบีบมาหนองก็ไหลเยอะมาก
อ่า ทีนี้เราจะต้องทำยังไงคะ
วันนั้นที่ผ่าตัดที่นักข่าวไปเยอะคือไม่ได้ทำนะฮะที่คาง
ค่ะ
เพราะว่าหมอบอกว่าหนองมันออกมาเยอะมากๆค่ะ
ใช่ มันเป็นการติดเชื้อไม่สามารถที่จะทำได้
ก็ต้อง ก็ต้องรอทำอีกรอบหนึ่ง
ใช
ต้องรอ่ทำใหม่ค่ะ
แต่วันนั้นที่ทำคือได้ทำอะไรบ้างอะคะ
ตัดแค่ข้างบนค่ะแต่ว่ากรามไม่ได้ตัดค่ะแล้วก็คางก็ยังไม่ได้ทำเพราะว่าติดหนอง
แต่ที่จริงๆเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของหน้าตัวเองไหมคะ ว่าสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยสมมติ
สวยขึ้นค่ะ
เออ
เออเอองง
เออสวยขึ้นสวยขึ้น
สวยขึ้นค่ะ
งง
สวยขึ้นค่ะดีอาร์ทำให้สวยขึ้นค่ะ
คือหน้าเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยเหรอ
หน้าเปลี่ยนเลยสมมติถ้ามายุบเนี่ยหน้าเปลี่ยนแน่นอน
เด็กขึ้น
ขอบคุณค่ะ
เออดูหน้าเด็กขึ
อาจจะมอง ว่าเด็กขึ้นเพราะว่าที่
้นเออ
ใช่ค่ะ
The Art Clinic นะคะเขาเรียกว่ามีการลดหน้าผาก
ค่ะ
ใช่
ใช่แล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเสริมหน้าผากให้ดูแบบเป็นผู้หญิงมากขึ้นดู
ค่ะ
วันนี้อาจจะมงกุฎใหญ่ด้วยเลยดูหน้าเล็กลง
ละมุนมากขึ้น อ่า
แต่จริงๆแล้วหน้าใหญ่มากค่ะ
นานไหมคะไม่ได้จับมงมาใส่หลายปีแล้ว
คือวันนี้ก็อยากให้กำลังใจตัวเองอ่ะเพราะว่าหลายวันนี้ก็เมื่อวานก็ร้องไห้นะ
ค่ะ
อืม
เมื่อวานก็อยากตายอีกแล้วนะ
อ่า
เมื่อวานก็มีความรู้สึกว่าแบบว่าอยากโดดตึกอีกแล้วอยากโดดสะพานอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
เมื่อวานแล้วก็อยู่กับนางถึงประมาณแบบตี 3ตี 4เลยนะที่อยู่กับนางอ่ะเพราะว่าเมื่อวานก็แบบนางก็ใจหายแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานอะไรเงี้ย
การเข้าเรื่องเลยเนาะจากสิ่งที่เราโพสต์เมื่อวานในแฟนเพจของแอนนามันเกิดอะไรขึ้นยังไงคะแอนนา
เมื่อวานก็ช่วงประมาณ3 ทุ่มค่ะ
2 ทุ่มประมาณ2 ถึง 3 ทุ่มที่เราไลฟ์สดอยู่
ก็เอาง่ายๆเลยลูกค้าตามมาทวงหนี้เพราะว่าเรา
ค่ะ
อืม
นัดโอนเอาไว้แล้วก็เรายังไม่ได้โอนตามที่ตอน3 ทุ่มไม่ได้โอนเขาก็เลยมาตามที่บ้าน แล้วคราวนี้เรามีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยคือก็ตกใจกันหมดทั้งบ้านเลยว่าแบบเพราะว่าเขาก็กดกิ่งรัวๆค่ะแล้วก็ เข้ามา บริเวณรั้วบ้าน แล้วก็คุณนาคะยังไม่ได้โอนให้เลยนะคะอะไรประมาณเนี้ย
ทำไมเขารู้จากบ้านเราหรือว่ายังไงคะ
คือกลายเป็นว่าบ้านเราตอนนี้เป็นเหมือนแบบใครก็รู้จักแต่จริงๆแล้วนายเวลคัมนะถ้าลูกหนี้ไอ้เจ้าหนี้จะมาแต่ว่าขอแค่ว่าหลัง6
โดยนัด
โมงเย็นอย่าเพิ่งมา
อืม
เพราะว่าเราทำงานหลัง6 โมงเย็นนะแม่เนาะ
ใช่ อย่างเมื่อวานนี้เขาต้องบอกว่าเมื่อวานเนี้ยไว้กับแอนนาได้ไลฟ์สดกันอยู่ได้ไลฟ์สดเขาเรียกว่าขายของตามปกติของเราประมาณเอาง่ายๆเมื่อวานนะเริ่มสตาร์ทประมาณทุ่มถึง2 ทุ่มและหลังจากนั้นประมาณสักน่าจะประมาณ2 ทุ่มครึ่งเกือบ3 ทุ่มมีเสียงกดออดก่อนติ้งหนึ่งอ่ะเราก็ขายของเราก็เบรกเอ๊ะใครเรานัดไหมเพราะว่าถ้าเกิดแอนนานัดเนี่ยจะนัดประมาณช่วงเย็นๆแล้วทีก็กดรัวตึ้งหนึ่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 งเราก็บอกเฮ้ยไม่กดรัวเลยขนาดนี้อ่ะแล้วเด็กก็บอกว่ากิ่งเสียไหมกิ่งเสียไหมแล้วก็จะมีเสียงตะโกนแว่วเข้ามาว่าแอนนาแอนนาเสียงอยู่บริเวณหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างที่บอกว่าที่บ้านมีเด็กด้วยแล้วมัน
ก็ช็อก
สองทุ่มครึ่งแล้วสามทุ่มอะไรเงี้ย
บอกตรงๆว่าช็อกนิดนึงแต่ว่า เราโอเคกับทุกคนเพราะว่า เราเป็นฝ่ายผิดเราเป็นคนทำหนี้สินนี้ขึ้นมา
อืม อืมจริง
ลูกหนี้หลายคนเดือดร้อนเพราะเรารู้ตรงนี้เราเข้าใจเลยแต่ดังนั้นเนี่ยเราจะไปร้องขออะไรมากก็คงไม่ได้แต่แค่ว่าเราขอสเปซว่า
อืม
ถ้ามันเป็นช่วงหลัง6 โมงเย็นเป็นต้นไปแล้วอะไรขอให้เราได้ทำงานหรือให้เราได้นอนก็ยังดี
พอเขามากดกิ่งแล้วเราทำยังไงต่อพี่แอนนา
ก็ไปรับ
ก็หยุดไหล
ต้อน รับปกติค่ะดีค่ะเขาก็คุยดีปกติแต่เพียงแค่ว่าหลังจากนี้เราอาจจะขอว่าถ้าใครจะทวงหนี้เราอะไรเงี้ยเราขอแบบหลัง6 โมงเย็นอย่ามาทวงที่บ้านเนาะไปทวงที่ไหนก็ได้ได้หมดเลยคือมาบ้านได้แต่ว่าขอเป็น
ก่อน6 โมง
สักเที่ยงถึง6 โมงเย็นอย่างนี้ดีกว่า
เหตุการณ์ครั้งนี้มันทำให้เราแบบ มันกลับมาในความคิดเดิมๆที่อยากบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าเอ้ยอยากไปตายอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหตุการณ์ครั้งนี้เลยใช่ไหมคะ
อยากฆ่าตัวตาย
มันไม่ใช่ลูกหนี้ไม่ใช่เจ้าหนี้ทวงหนี้เรารอบหนึ่งแล้วเราอยากตายรอบหนึ่งนะแต่เมื่อวานเนี้ยมันคือเรารู้สึกว่าแบบ
อืม
รับซ้ายรับขวารับซ้ายรับขวาพอรับมากๆเข้ามันเหมือนคนเจอปัญหาแล้วจี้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 แล้วแบบรู้สึกว่าแบบ เราต้องทำยังไงอ่ะเราถึงจะแบบหลุดพ้นแล้วทำยังไงต้องปิดสวิตช์ตัวเองหรอหรือว่าต้องทำไงต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความดาวนิดนึง
คิดว่า ปัญหาเหล่านี้ค่ะคือจริงๆมันเป็นการบุกรุกเราไหมหรือว่าเราจะมีการ เอาผิดเขาถึงแม้เขาจะเป็นเจ้าหนี้ก็จริงแต่เขาบุกถึงหน้าบ้าน
แอนนาขอเป็นเคสนี้เป็นเคสสุดท้ายที่จะเข้ามาในบ้านแอนนาได้หลังจาก6 โมงเย็น แต่ถ้าเคสต่อไปถ้าใครมาบ้านอันเนี้ยแอนนาบอกก่อนนะว่าแอนนาจะขออนุญาต เป็นแบบ ลงแจ้งความแล้วกันถ้าเกิดใครมาในเวลากลางคืนแล้วก็เข้ามาในบ้าน
ควรให้กรอบของเราหน่อยถูกไหมคะ
ให้พื้นที่ไ
ให้
ให้พื้นที่ของเราหน่อย
ไม่
ด้ทำงานได้พักได้แบบมีความเป็นส่วนตัวมีสเปซความส่วนตัวเพราะว่า
คือ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเราอยู่บ้านก็จริงอย่างพี่ไว้ไงพี่ไว้ก็ช่วยแอนนาช่วยขายของแอนนามา2
ใช่
เดือนแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่า2 เดือนเนี้ยก็ต้องบอกแอนนาว่าเราอะ
เจอตลอด
เจอแอนนาต้องอยู่กับแอนนาตลอดเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราไม่อยู่อะแอนนาจะชอบคิดแบบคิดอะไรแบบแผลงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างที่บอกว่าเราอะเข้ามาช่วยแอนนาด้วยใจ อืม
ค่ะ
อย่างพี่ไว้เองเนี่ยเหมือนเขาก็ไม่ได้เงินค่าทำงาน
ใช่
เขาก็ดีกับเรา เขาก็ทำงานเขาก็มาช่วย เมื่อวานนั่งๆอยู่เขาก็ตกใจ เอาจริงๆนะลูกน้องแอนนาเริ่มหายไปทีละคนสองคน ประเด็นแรกเลยเนาะเราจ่ายเงินเดือนเขาไม่ตรง
อันนี้ใช่
เพราะว่าเราบอกเขาไปแล้วว่าเงินเดือนเราขอผ่อนจ่ายนะ เมื่อก่อนเนี่ยเราให้เดือนหนึ่งอ่ะ30,000ได้20,000ได้พิเศษได้ค่านู่นค่านี้เราให้เบิกหมด แต่ปัจจุบันเราอาจจะไม่ได้ให้เบิกทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วเราก็ขอความแบบช่วยเหลือ ซึ่งลูกน้องก็โอเค แต่พอมาเจอเคสแบบ หนักๆอ่ะเคสทวงหนักๆก็จุก
ก็คือเพจดังนั่นแหละ ก็เหมือนออกมาโพสต์
เขาก็ออกมาแฉ
แฉเราอีกแล้วอะไรเงี้ย
ว่าแอนนาทำไมไม่เลิกโกงสักทีอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่ได้โกงใครแล้วนะแต่หลังจากที่มีคดีมีประเด็นอะใครมันจะมาให้เราโกงอีกอะคุณพี่ อย่าว่าแต่โกงเลย จะยืมเงินใครสัก500วันนี้ยังยากเลยนะคุณพี่ ยากนะเป็นเรื่องยากนะ
ก็ยืนยันว่าเราไม่ได้โกงอย่างที่เขาแฉเรา
ถามว่าโกงไหม ไอ้เรื่องโกงไม่โกงเนี่ยเราว่ามันต้องไปรอในชั้นศาล เพราะว่าเราก็บอกแล้วว่าเราขายของ นะฮะแล้วเราก็ไม่ได้ส่งของ ถ้าเราโกงคือเราไม่ส่งของเราก็เชิดเลยไม่สนใจแต่วันนี้เรายังแก้ไขปัญหานี้อยู่เรายังวิ่งหาเงินเพื่อจะเอาเงินมาให้ลูกค้าดังนั้นคำว่าโกงมันยังไม่เกิดขึ้นแต่คำว่าผิดสัญญาซื้อขายอ่ะมันเกิดขึ้นแล้ว
อ่ะใช่
คือตอนนี้ทำอะไรก็เป็นดราม่าหมดเลยนะขนาดเมื่อวานนี้เอาของพิมรี่พายมาขายอ่ะสมัยที่เรามีตังค์ใช่ปะเราเอาตังค์อ่ะไปซื้อของพิมรี่พาย ในราคา 750แต่วันนี้เราต้องการขายเพื่อจะเอาเงินคืนอ่ะเราขาย199ยังเป็นดราม่าเลยว่า
ประมาณ700
ฮะ เอาของปลอมมาขายหรอ
ใช่
ฮะ ไปโคกับพิมรี่พายเอาของมาขายแบบราคาแบบอย่างนี้หรอหรือของปลอมหรือเปล่าของไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่าซึ่งแอนนากับพิมรี่พายไม่ได้รู้จักกัน ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว ดังนั้นคือวันนี้เราขายอย่างสครับทาหน้า
เหลือ10 บาทจาก 590
10 บาท 10 บาทค่าหลอดยังไม่ได้เลยแต่เราก็ขายแต่มันก็กลายเป็นดราม่าคือทุกวันนี้กลายเป็นว่าทำอะไรก็กลายเป็นดราม่าไปหมดแล้วหลายคนก็คิดว่าไม่กล้าจ้างงานทุกวันนี้ลูกค้ามา
ใช่
cancel งานเพราะว่ากลัวติดคุก กลัวว่าจ้างไปอยู่ดีอนาติดคุกแล้วถึงเวลาเนี่ยจะตามไม่ได้ คือตรงนี้นาบอกตรงนะว่ากระบวนการกฎหมายอนา clearing แล้วในฝ่ายของตำรวจเนี่ย
อืม
คือเราก็ไปเคลียร์ตัวเองแล้วดังนั้นเนี่ยกว่าที่ตำรวจจะส่งฟ้องอัยการส่งฟ้องศาลเนี่ยมันก็มีระยะเวลาของมันเป็นปี2ปีดังนั้นช่วงนี้ลูกค้าจ้างงานได้ปกตินะฮะยังไม่ติดคุกค่ะยังไม่สะดวกติดแล้วก็ในระหว่างนี้ปี2ปีก็จะหาเงินไปคืนลูกค้าให้หมดให้ครบดังนั้นเนี่ยก็มาดูกันว่านาจะคืนครบหรือไม่ครบ เพราะนาก็จะทำออกมาเป็นเรียลลิตี้ด้วยว่า
แล้ว
แอนนาจะหาเงินยังไงในการคืนเพราะว่าแอนนาคิดว่าทุกวันนี้คนไทยก็เป็นหนี้เยอะ ดังนั้นถ้าเรียลลิตี้เราอะสามารถทำให้คนหลายๆคนอะรู้วิธีการหาเงินรู้ช่องทางการหาเงินในโลกออนไลน์แล้วใช้หนี้คนได้อะแอนนาว่าคนไทยหลายคนก็น่าจะ มองเราเป็น case study แล้วก็เป็นตัวอย่างได้ค่ะ
ให้ทุกคนร่วมส่งกำลังใจแล้วกันเนาะเพราะว่า
คือมันต้องพูดเลยทุกวันนี้ใช้ชีวิตแบบวันต่อวันแต่ว่าวางแผนทุกวันว่าพรุ่งนี้จะขายของอะไรจะหาเงินยังไงและจะอยู่ยังไงให้รอด เราเข้าใจเลยนะว่าคนที่เป็นหนี้มันเป็นยังไง
อยากให้พี่แอนนาให้ความมั่นใจกับลูกพี่ทุกคนหน่อยว่าพี่จะหาเงินมาใช้แน่นอนไม่หนีไม่หายไปไหนแน่นอน
กรณีเดียวที่แอนนาจะไม่ใช้นี่คือแอนนาตายค่ะ แค่นั้นเลย
แต่ทุกวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีความคิดตรงนั้นแล้วเนาะ
ไม่มีความคิดแล้ว
ใช่ต้องบอกพอให้ความพูดความเชื่อมั่นเนาะลูกเนาะ
ไม่ คือโปรดเชื่อมั่นเลยว่ากรณีเดียวที่นายจะไม่สามารถใช้หนี้ได้คือนาตาย
อืม